iPhone XR ซื้อมือ 2 ในปี 2023 ยังน่าซื้ออยู่หรือเปล่า เพราะว่ารุ่นนี้อัปเกรด iOS 17 ได้ด้วย วันนี้เราจะมาคุยเรื่อง iPhone XR มือ 2 กันครับ และนี่ก็คือเครื่อง iPhone XR นะครับ ตัวนี้ผมซื้อเมื่อช่วงต้นปี 2019 นะครับ นี่ปี 2023 แล้วก็ 2019 2020 21 22 23 ประมาณอายุ 4 ปีนะครับ โดย iPhone XR เนี่ยหลังจากงาน WWDC 2023 ไปแล้วนะครับ ก็เป็นรุ่นที่ยังคงได้ไปต่ออยู่นะครับ ยังได้รับการอัปเกรดเวอร์ชันของ iOS เป็น iOS 17 ซึ่งเครื่องนี้แน่นอนนะครับ ไหนเราจะมา test กันในช่วงนี้แล้ว ผมทำการอัพ iOS 17 Beta ตัว Developer Beta มาแล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูนี่เห็นไหมเป็น iOS 17.0 แล้ว เราจะมาเช็คกันดูเลยว่าเครื่องเนี่ยพอมันอัปเดต iOS 17 แล้วมันยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า แต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเครื่องนี้ 64 GB แล้วผมก็ได้ทำการ restore เครื่องไปแล้วรอบหนึ่งเพื่อล้างข้อมูลทุกอย่างหมดเลยนะครับ จะให้ดูว่าล้างข้อมูลทุกอย่างหมดเลยนะครับ ความจุในตัวเครื่องเนี่ย พอล้างปุ๊บล็อกอิน Apple ID เข้าไปนะครับ 64 GB โหลดเกมมา 1 เกมคือ ROV นะครับ เหลือความจุในตัวเครื่องให้ใช้อยู่ประมาณ 40 GB พอไม่พอก็แล้วแต่ แต่ถ้าถามผมนะ เป็นคนถ่ายวิดีโอเยอะ ถ่ายรูปเยอะ โหลดไลน์โหลดโซเชียลมีเดียต่างๆอีก ผมบอกแล้ว 64 กิกนี่ใช้ตึงมือนะครับ แนะนำอาจจะหา 10R ที่ความจุมันเยอะกว่านี้นะครับสำหรับราคามือ 2 ของ iPhone XR นะครับ ตอนนี้ก็ขายอยู่ประมาณ 9,000 ถึง 9,500 บาทประมาณนี้ ไม่น่าจะราคาไม่ถึงหมื่นแล้วล่ะ ก็แล้วแต่สภาพแล้วแต่ว่ามันมีอะไรเป็นจุดบกพร่องอะไรบ้างนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปดูว่าปัญหาที่เครื่องซื้อเครื่องมือ 2 จะเจอเรามา recap สเปคคร่าวๆกันก่อนนะครับสำหรับสเปคของ iPhone XR นะครับเขามาพร้อมกับหน้าจอขนาด 6.1 นิ้วเป็นจอ LCD นะครับ Apple ใช้ชื่อจอนี้ว่า Liquid Retina นะครับ ไม่ได้เป็นจอ OLED เหมือนอย่างพวกตัวรุ่น Pro หรือว่าเหมือนพวกถ้าในปีเดียวกันกับเขาจะเป็น iPhone 10s 10s Max จะเป็นจอ Retina XDR ซึ่งก็จะให้สีที่สดกว่า แต่ถามว่ามาตรฐานสีโอเคไหม ส่วนตัวผมนะ ตอนนั้นที่เขาเปิดตัว 10s กับ 10R ผมชอบสีหน้าจอของ 10R มากกว่า ผมรู้สึกว่ามันดูเป็นจอ iPhone มันดูต่อเนื่องจากสมัยตอน iPhone 8 มาแล้วกันนะครับ ประมาณนี้เนาะอ่ะด้านบนตรงนี้นะครับเป็น Notch Screen นะครับที่ใส่ตัวกล้องหน้า FaceTime ความละเอียด 7 ล้านพิกเซลนะครับ พร้อมกับเซ็นเซอร์แบบตัว True Depth นะครับ สามารถถ่ายภาพ Portrait ได้นะครับ แล้วก็จะมี Notch Screen ยังเป็น Notch Screen Gen 1 อยู่ก็จะกินพื้นที่ค่อนข้างเยอะนะครับ จะเห็นว่ามันแสดงผลได้ไม่ได้เยอะมากนะครับ ดีไซน์ตัวเครื่องเนี่ยเป็นแบบมนๆและเริ่มเป็นดีไซน์มนๆยุคสุดท้ายแล้วอีกรุ่นหนึ่งเป็น iPhone 11 ก็จะยังมนอยู่แล้วหลังจากนั้นจะเป็นทรงเหลี่ยมหมดแล้วนะครับลำโพงเป็นลำโพงคู่นะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัว CPU เป็นชิป Apple A12 Bionic นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชิปที่มี Neural Processing อยู่ในตัวแล้ว ส่วนตัวกล้องหลังนะครับ 10R จะมีกล้องหลังแค่ 1 ตัว ก็คือกล้องหลักตรงนี้ความละเอียดอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลนะครับ f-stop อยู่ที่ 1.8 ข้อดีของมันคือถ่าย 4K 60 เฟรมได้นะครับ แล้วก็ถ่ายโหมด Portrait ได้นะครับ แล้วก็ตัวไมโครโฟนบันทึกเสียง iPhone XR นะครับ เป็นไมโครโฟนบันทึกเสียงแบบสเตอริโอนะครับ สามารถไมค์มันจะเก็บ2 Channel ซ้ายขวา มีแฟลชแบบ Two Tone มาให้นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นที่ปลดล็อกตัวเครื่องด้วยตัว Face ID แล้ว เพราะฉะนั้นปุ่ม Slip Wake ก็จะขนาดใหญ่หน่อยนะครับ แล้วก็จะมีถาดใส่ซิมการ์ด ตัวนี้ก็รองรับตัว ซิมแบบตัว Nano SIM นะครับ อีกฝั่งหนึ่งเป็นปุ่มปรับระดับเสียง แล้วก็จะมีปุ่มที่สำหรับเปิดเปลี่ยนโหมดนะครับ เป็นโหมดเสียง โหมดสั่น ก็อันนี้ iPhone มีมาให้อยู่แล้ว แล้วก็ด้านข้างก็จะเดินเส้นเสาอากาศไว้ พอร์ตชาร์จด้านล่างนะครับ เป็นพอร์ตแบบ Lightning นะครับ ก็เชื่อมต่อข้อมูลด้วยการเชื่อมต่อสายไม่ได้เร็วนะ เพราะว่าก็เป็น Lightning แบบ USB 2.0 ปกติเลยนะครับ โดยรวมเนี่ยจุดเด่นของรุ่นนี้ตอนที่มันเปิดตัวใหม่ๆคือ ราคามันถูกกว่า 10s นะครับ แล้วก็มีสีสันให้เลือกเยอะกว่า แล้วก็เป็นรุ่นที่ค่อนข้างถือว่าคุ้มค่าแล้วกันกับสิ่งที่ได้ เพราะว่า CPU เขาเนี่ยเป็นตัวเดียวกับใน iPhone 10s เลยนะครับ ปัจจุบันถามว่าชิป A12 เนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับ อย่างน้อยนะถ้าเอาราคามือ 2 มาเล่นกันนะ มือ 2 9,000 ถึง 9,500 บาทนะครับ เพื่อนๆเล่น ROV ปรับสุดได้นะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าเล่น ROV ปรับสุดเนี่ยมันปรับได้สุดประมาณไหนแล้วกัน แล้วก็อัพ iOS 17 ไปถามผมก็ ถ้าเทียบกับตอนเป็น iOS 16.5 นะครับ ก่อนที่จะอัพตัว Beta ผมก็คิดว่าความลื่นไม่ได้แตกต่างกันมากนักนะครับ แต่ว่ายังคงได้ใช้ฟีเจอร์ของ iOS เวอร์ชันใหม่ๆอยู่ ก็ถือว่า เป็นการซื้อที่ค่อนข้างโอเคนะ มือถือที่อายุ 4 ปีไปแล้ว ยังคงอัปเดตเวอร์ชันได้เหมือน iPhone รุ่นใหม่ๆอยู่ เห็นไหมการปรับตั้งค่าเกม ROV นะสำหรับคนที่อยากจะซื้อไปเล่น ROV แล้วกันนะครับ ปรับภาพ HD ได้สูงมากนะครับ การแสดงผลได้สูงมาก Particle ได้สูงมาก ปรับสุดได้หมดเลยนะครับ มือถือ Android บางรุ่นราคาประมาณ 9,000 บาท ถ้าเราตัดเรื่องความเก่าใหม่ออกไปนะ บางรุ่นปรับสูงสุดไม่ได้นะ จะปรับได้แค่เกือบสุดนะครับ ส่วนเรื่องของ frame rate ตัวนี้สามารถปรับ frame rate สูงได้นะครับ แล้วก็ปรับพวก soft light ต่างๆ ได้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นมือถือที่ในมุมผมก็ยังถือว่าตอบโจทย์การเล่นเกมโดยรวมได้ดีอยู่นะครับชิป A12 แม้ว่ามันจะเปิดตัวมานานแล้วก็ตาม แต่ก็ยังถือว่าใช้งานได้ดีอยู่แล้วกันนะครับ ประมาณนี้เนาะสำหรับ ตัวสเปคคร่าวๆของ iPhone XR นะครับ ถามว่าในปี 2023 เนี่ยนะวันที่ผมอัดวิดีโอเนี่ยช่วงเดือนมิถุนายนและ ยังน่าซื้ออยู่หรือเปล่า ผมคิดว่าถ้าหาราคาหาเครื่องดีๆ สภาพสวยๆเลยอะ ราคาประมาณสักไม่ถึง 9,000 บาทเนี่ยต่ำกว่าราคาตลาดมือ 2เขานิดหน่อยประมาณสัก 8,500 บาท 8,000 บาท ก็ดูเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะ เพราะว่าอย่างน้อยเลยอะสิ่งที่มือถือ แบรนด์ Android ในราคานี้ให้ไม่ได้ อย่างเช่นการถ่ายวิดีโอ 4K มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับ นี่ถ่าย 4K 60 เฟรมได้นะสำหรับตัวกล้องหลังนะครับ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยก็จะได้แค่ HD เท่านั้นนะครับ แต่ว่ายังได้ Full HD 60 เฟรมนะอ้าว ทำเป็นเล่นไปก็อันเนี้ยมือถือที่เป็น Android ส่วนใหญ่ กล้องหน้ามันจะได้ Full HD 30 เฟรมนะครับในช่วงราคามือ 2 ตรงนี้นะครับ แต่นี้อย่างไรก็ตามการซื้อเครื่องมือ 2 เนี่ยมันก็มีในเรื่องของสิ่งที่ต้องกังวลหลาย ๆ อย่าง อย่างเครื่องนี้ใช้งานมา 4 ปี ปี 2019 ผมก็ ส่งต่อให้น้องที่บ้านใช้นะเขาก็ใช้ต่อมาเรื่อยๆแหละ ปัญหาที่เจอเลยอย่างแรกเลยถ้าสมมติเพื่อนๆซื้อเครื่องที่มันไม่เคยเอาไปซ่อมที่ไหนมาก่อนเลย4ปีอย่างแรกเลยที่ต้องเปลี่ยนที่ผมแนะนำว่าต้องเปลี่ยนเลยนะครับ คือเรื่องของตัวแบตเตอรี่ถามว่าทำไมนะครับดู battery health maximum capacity หรือว่าความจุสูงสุดของเขาเนี่ยจากที่เก็บได้ 100% นะครับผ่านไป4ปีแบตมันเก็บประจุได้แค่ 81% หรือในบางเคสถ้าเกิดว่าเขาใช้งานหนักหน่วงกว่านี้ โอกาสที่ maximum capacity หรือว่าความจุแบตเตอรี่ทั้งหมดมันจะลดลงมาต่ำกว่านี้อีกก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นอย่างแรกที่ควรไปเปลี่ยนราคาเป็นแบตเนี่ยก็มีตั้งแต่หลักพันนะครับพันนิดๆไปถึง 2,000 แล้วแต่ร้านแล้วแต่ฝีมือในการแกะแต่ถ้าถามผมน่ะ อาจจะแนะนำว่าหาร้านที่ไว้ใจได้สักหน่อยแล้วกันนะครับที่มีเครื่องมือครบๆเพราะว่าตัวเนี้ย เขา กันน้ำก็จริงแต่ว่าด้วยความที่อายุมันนานอ่ะ4ปีอะครับก็จะมีโอกาสที่ซีลยางต่างๆมันจะเสื่อมบางร้านเนี่ยถ้าเกิดว่าเปลี่ยนแบตเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนตัว O-ring ไอตัวซีลกันน้ำให้ด้วยก็ถือว่าดีนะครับอันนี้ก็เพื่อนๆลองหาร้านที่ไว้ใจได้ดูแล้วกันนะครับก็เห็นมีอยู่นะในออนไลน์อะไรพวกนี้ก็ไปลองกันดูได้นะครับอันนี้คืออย่างแรกที่ผมคิดว่ายังไงก็ต้องเปลี่ยนเพราะว่า4ปีแล้วเนาะแบตมันต้องเสื่อมแล้วถ้าเกิดว่าเจ้าของเดิมเขาไม่เคยซ่อมเลยนะครับ ปัญหาที่2ของไอ้รุ่นนี้ที่เจอกันค่อนข้างบ่อยคือเรื่องของหน้าจอนะครับจริงอยู่ที่จอเขาเป็น LCD อาจจะไม่ได้เจอปัญหาพวกจอ burn เหมือนอย่างพวก iPhone 10 iPhone 10s หรือว่าพวก iPhone ที่มันเป็นจอ Retina XDR หรือว่าจอ OLED นะครับแต่เนี่ยเครื่องนี้ ด้วยความที่อายุมันยาวนานมากแล้วก็เจ้าของก็มีทำลงทำหล่นไปจะเห็นว่าด้านบนจอมันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือตรงนี้แสดงผลไม่ได้แล้วมันไม่แสดงผลซะแล้วนะครับด้านบนมีขีดคั่นขึ้นมาไม่ได้ว่าเปิด notch screen เพิ่มอะไรนะอันนี้จอมีปัญหานะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเปิดสีขาวๆอาจจะต้องลองเช็คดูนะครับไม่แน่ใจในกล้องเห็นหรือเปล่านะครับบริเวณให้สังเกตบริเวณตรงเส้นตรง 21 นาฬิกาตรงนี้นะครับจอมันมี bright pixel โผล่ขึ้นมานะครับแล้วก็บริเวณใกล้ๆคำว่า calendar ตรงนี้นะครับ มี bright pixel ด้วยก็ตอนซื้อแนะนำให้ลองเช็คดีๆก็เปิด วิธีการเช็ค bright กับ dead ง่ายๆนะครับเปิดพื้นหลังที่เป็นสีขาวเช็ค bright pixel นะครับเปิดพื้นหลังที่เป็นสีดำ เพื่อเช็คอันก็ช่วยได้นะครับในการที่จะมาเช็ค การทำงานต่างๆของหน้าจอนะครับ ส่วนตัวหน้าจอเองผมไปหาราคาเปลี่ยนจอมานะครับเปลี่ยนจอเนี่ยถ้าเป็น ร้านส่วนใหญ่ราคาเปลี่ยนจอของ 10R นะครับอยู่ที่ประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับมันมีตั้งแต่ 3,000 ถึง 5,000 บาทแล้วแต่ร้านเลย ก็แนะนำเหมือนกันว่าเลือกร้านที่ไว้ใจได้หน่อยนะครับเพราะว่าจะได้ใช้อะไหล่ที่มันแล้วก็สามารถปรับแก้ค่าต่างๆได้ให้มันทำงานได้ลื่นไหลมากที่สุดนะครับแล้วก็ปัญหาอีกหนึ่งอย่าง ของรุ่นนี้คืออย่างที่บอกไปนะครับมันเป็น iPhone อายุ4ปีนะครับแล้วมันเคยกันน้ำมาก่อน ซึ่งพอผ่านไปเวลามันผ่านไปเนี่ยนะครับ สิ่งที่รุ่นนี้มันเจออีกอย่างหนึ่งคือ ตัวน้องผมเนี่ยทำหล่นลงไปในกระมังซักผ้านะครับ แล้วก็เรียบร้อยนะครับ Face ID พังครับ คือ Face ID กับกล้องหน้ามันต้องแยกส่วนกันนะ มันเป็นกล้องหน้า True Depth ใช่ไหมกล้องหน้าตรงเนี้ย7ล้านพิกเซล อีกฝั่งนึงมันจะเป็นตัว True Depth ซึ่งเป็นเซ็นเซอร์ที่ไว้สำหรับใช้ Face ID นะครับ ก็อันนี้พังเลยนะครับ พังก็คือ มันไม่สามารถปลดล็อกตัวเครื่องด้วยการสแกนใบหน้าได้ต้องใส่รหัส หรือว่าอาจจะให้ใช้ Apple Watch ในการปลดล็อกตัวเครื่องแทนนะครับ แล้วก็ด้วยความที่พอกล้อง True Depth มันพังเนี่ย ปัญหาอีกหนึ่งอย่างที่เจอคือตัวโหมด Portrait นะครับเดี๋ยวผมให้ดูโหมด Portrait มันจะไม่สามารถถ่าย Portrait อะไรต่างได้ เพราะว่ากล้อง True Depth ที่บอกความชัดลึกมันพังไปแล้วนะครับเนี่ย เห็นไหมมันจะขึ้น move move closer ตลอดเวลานะครับ ไม่สามารถถ่ายตัว Portrait ได้ แต่ถ้าจะถ่ายเซลฟี่อะไรก็ทำได้ ส่วนราคาของกล้อง FaceTime ถ้ามันพังเนี่ยซ่อมได้เหมือนกันนะครับ ก็กล้อง FaceTime ค่าซ่อมประมาณ 2,500 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้เครื่องนี้ ตอนแรกผมคิดว่าจะเอามาซ่อม แล้วก็จะลองดูว่าถ้าซ่อมหมดแล้วปุ๊บสภาพการใช้งานเป็นอย่างไร สรุปไม่ซ่อมแล้วนะครับ เพราะว่ามือ2เนี่ยขายอยู่ประมาณ 9,000 บาท ไอ้เครื่องนี้ถ้าจะซ่อมให้มันใช้งานได้สมบูรณ์ที่สุดก็คือเปลี่ยนหน้าจอนะครับ เพราะว่าจอมันพังไปแล้ว เปลี่ยนกล้อง Face ID นะครับ แล้วก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ 3 อย่างประมาณ 7,000 กว่าบาทนะครับ เครื่องขายได้ 9,000 บาท ผมคิดว่ามันไม่คุ้มที่จะเอาไปซ่อมนะ ก็เลยใช้ในสภาพเอามารีวิวกันในสภาพนี้ให้เรียวๆไปเลยว่าดูที่มันใช้งานมา 4 ปีนะครับ ใช้งานต่อเนื่องมา 4 ปี สภาพมันเป็นอย่างไรนะครับ ก็จะเห็นว่ามันมีริ้วรอย จากตัวเครื่องไปหมดเลย แล้วก็เวลาซื้อก็อาจจะให้ลองดูหน่อยหนึ่งนะครับ อย่างรอยเนี่ยมันจะมีรอย 2 แบบสำหรับบน X บนโซ 10R เท่าที่ผมเจอนะครับ ถ้าเป็นรอยที่มันเหมือนกับว่าเป็น ลอกๆหน่อยนึงเนี่ยอันนี้อาจจะมาจากเคสกัด อันนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไร แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเจอรอยแบบที่มันบิ่นๆแบบนี้นะครับ แบบตรง port เนี่ย แปลว่าเจ้าของเครื่องเก่าทำเครื่องหล่นนะ ถึงได้บิ่นขนาดนี้นะครับเนี่ยอันเนี้ย คือมันหล่นแล้วมันบิ่นไปเลยอะ่ะ ว่าถ้ามันมีรอยบุบก็แปลว่าเขาทำเครื่องหล่นมา นี่ก็ช่วยเช็คได้อย่างเงี้ยจะเป็นรอยเคสกัดนะครับ ประมาณเนี้ย สีมันจะหลุดออกไป สีที่เป็นอลูมิเนียมมันจะหลุดออกไปนะครับ ก็ลองดูดีๆ ตอนซื้อแล้วก็ตัวกล้องหลัง ตอนที่มันหล่นลงไปในกระมังซักผ้าเนี่ย ตอนแรกมันมีฝ้า มันมีหยดน้ำขึ้นเลยนะครับ แล้วผมก็ทิ้งไว้ ในกล่องดูดความชื้นก็ความชื้นก็หายไป กล้องหลังมันก็ยังคงใช้งานได้ปกติอยู่นะครับ ทีนี้ตัว 10R เนี่ย ถ้าสมมุติว่าจะซื้อมือ 2 จริงเนี่ยเขาจะมีตัวชนเป็น 10S 10S Max นะครับ ราคามันจะต่างกันประมาณ1,000กว่าบาท 2,000 บาทนะครับ ข้อที่ 10R ทำไม่ได้ 10S 10S Max ทำได้นะครับ ก็คือเรื่องของการซูมนะครับ ไอตัวนี้เวลาซูมนะครับ มันจะเป็นการซูมแบบดิจิตอล 100%ในขณะที่ในปีเดียวกันน่ะ ถ้าเป็น 10S 10S Max เนี่ยเขาจะมีเลนส์ optical สำหรับซูมด้วยเขาก็จะซูมได้ดีกว่านะครับ แต่ถามว่าอันนี้ก็ไม่ได้แย่นะสำหรับการซูมนะครับผมมันจะซูมได้ประมาณ 2 เท่านิดๆนะครับไม่ได้ซูมได้ไกลมากแหละแต่คุณภาพก็ถือว่าพอใช้งานได้อยู่นะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของตัวหน้าจอนะครับ ตัวนี้อย่างที่บอกไปจอเป็น LCD นะครับ ความสว่างความละเอียดอะไรพวกนี้มันก็จะน้อยกว่าตัว 10s 10s Max นะครับ แล้วก็ไม่มีตัว 3D Touch 3D Touch ก็คือที่เวลาเรากดค้างลงไปอ่ะ ของ 10s 10s Max มันจะมีตัว Taptic Engine อยู่นะครับ มันก็จะตอบสนองการสั่นของหน้าจอเวลากดค้างได้ดีกว่า แต่อันนี้ก็ถามว่ามันทำได้เหมือนกันไหมมันก็ทำได้เหมือนกัน แต่ว่ามันจะต้องกดลงไปแบบหนักกว่านะครับ มันจะไม่ได้เป็นการกด 2 จังหวะเหมือนอย่างจอของ 10s 10s Max แต่ว่าอย่างไรก็ตาม iPhone รุ่นใหม่มันก็ฟีเจอร์นี้มันก็ไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้นแล้วนะครับ เพราะว่าพออัพ iOS ได้มันก็ใช้งานได้ใกล้ใกล้เคียงกัน ถามว่าเป็นตัวที่น่าซื้อไหมในงบไม่เกินหมื่นนะครับถือว่าใช้ได้นะ ถามผมก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ น่าเล่นแล้วกัน เพราะว่าได้ไปต่อไง ได้อัปเดต iOS เวอร์ชันใหม่อยู่ แล้วก็ราคามือ 2 ไม่ได้แรงเลยนะครับ ถ้ายิ่งหาได้แบบสัก 8,000 ผมว่ากำลังสวยเลยนะสำหรับ iPhone XR นะครับ แต่ก็ถ้าจะแนะนำอ่ะก็แนะนำให้ซื้อความจุเยอะหน่อยแล้วกันนะครับ เป็นสักตัวที่มันมากกว่า 64 เพราะเนี่ย เปิดเครื่องมา ล็อกอิน Apple ID ผมเข้าไปมันก็มีข้อมูลข้างในอยู่ใช่ไหม ก็เหลือความจุให้ใช้แค่ 40 กิกแล้วอะโหลดเดี๋ยวเพื่อนๆก็ดูดิโหลดเกมมาแค่เกมเดียวคือ ROV แล้วก็โหลด patch ROV มาแค่นี้เอง เมมมันก็จะเต็มอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของการใช้งาน ระยะยาวแล้วกันถ้าเกิดว่าซื้อ 64 กิก แต่ถ้าไม่ได้ใช้งานอะไรมากมายก็ถือว่าโอเคนะครับ ส่วนเรื่องของตัวกล้องถ่ายภาพ เดี๋ยวอัพ iOS 17 แล้วเนี่ย เดี๋ยวลองไปถ่ายให้ดูแล้วกันว่ากล้องมันยังถือว่าโอเคไหมแต่ถามผมอะกล้องมันก็ยังคง standard มาตรฐานของทาง iPhone เน้นในเรื่องของ ความสมจริงอะไรพวกนี้ยังถือว่าทำงานได้ดีอยู่ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับ กล้องหลังถ่าย 4K 60 เฟรมได้อะ กล้องหน้าถ่าย Full HD 60 เฟรมได้ แล้วก็กล้องเนี่ย ผมว่ามันก็เป็นข้อดีอีกหนึ่งอย่างหรือเปล่าสำหรับการที่กล้องหน้าไอ้ True Depth มันอะ7ล้านพิกเซลเนี่ยนะครับ สำหรับผมอะมันดูถ่ายเซลฟี่อะแล้วมันดูไม่ได้จริง ขนาดนั้นนะครับ ไม่ได้เหมือนกับอย่างสมมติผมเทียบ 14 Pro Max อะ เพื่อนๆจะเห็นเลยว่าเห็นป่ะริ้วรอยบนหน้าอะไรอย่างเงี้ยมันเก็บได้ชัดกว่าเยอะเลยนะครับ เมื่อลองเทียบกับ iPhone รุ่นใหม่ๆเนี่ยกล้องหน้าพอเป็น True Depth 7 ล้านอ่ะ ผมว่ามันดูถ่ายแล้วมันดูแบบมันดู bright มันดูฟุ้งฟิ้งกว่าเฉยเลยนะครับ ในขณะที่ 14 Pro Max ดูสิ ริ้วรอยมาเต็มนะครับ นี่ก็อาจจะเป็นข้อดีก็ได้นะสำหรับตัว กล้องหน้าของ 10R ที่มันไม่ค่อยได้ชัดเท่าไหร่นักนะครับ ส่วนกล้องหลังก็เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูแล้วกันว่าถ่ายออกมาในปี 2023 ได้ภาพประมาณนี้โอเคหรือไม่โอเค ก็เพื่อนๆ ลองคอมเมนต์บอกหน่อยแล้วกันว่า คิดว่ากล้องของ 10R ในยุคนี้ในยุคปัจจุบันเนี่ยถือว่าใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะครับ ส่วนเรื่องการเล่นเกมเนี่ยถ้าเป็นเกม standard ทั่วไปนะลอง test ดูแล้ว ROV เล่นได้นะครับ PUBG ผมว่าก็เล่นได้อะเพราะว่าเจ้าของคนเดิมน้องผมก็เล่น PUBG ด้วยเครื่องนี้มาตลอดนะครับ เกมอย่าง โปเกมอนที่เป็น MOBA ก็เล่นได้บนเครื่องนี้นะครับเจ้าของเดิมก็เล่นอยู่แต่ว่าอาจจะมีแบบ เรื่องเมมเต็มนี่แหละอาจจะเป็นปัญหานิดนึงก็แนะนำว่าแก้ปัญหาได้2ทางคือ1ซื้อ iCloud พอได้หรือว่าซื้อรุ่นที่ความจุมันเยอะกว่านี้หน่อยนะครับแล้วก็ปัญหาที่เจอบ่อยๆก็บอกเพื่อนไปแล้วเนาะเรื่องหน้าจอเรื่องแบตเตอรี่นะครับซื้อมาอาจจะต้องหาเงินเปลี่ยนแบตไปสักหน่อยถ้าเจ้าของเก่าไม่เคยเปลี่ยนนะก็เตรียมเงินไว้อีกสัก 1,000-2,000 บาทแล้วกันอ่ะกลมๆไว้เปลี่ยนแบตเผื่อเปลี่ยนพวกซีล O-ring ด้วยก็ถือว่าเป็น รุ่นหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็ผมว่าสีนี้สวยนะสี coral ใช่ไหมตอนมันชื่อสี coral ออกส้มๆหน่อยตัวนี้ก็สวยดีนะครับแล้วก็ข้อดีอย่างของ 10R คือถ้าซื้อมาเนี่ยเคสราคาแม่งถูกมากนะครับเคสแบบมีตั้งแต่หลัก10ไปจนถึงหลักร้อยเลยหรือบางทีอ่ะเคสแบรนด์นะครับที่เคยขายราคาหลักพันเมื่อตอนที่มันเปิดตัวใหม่ตอนนี้ ผมจำได้ว่าผมเคยซื้อเคสไปให้น้องผมใช้อยู่ประมาณหลัก10 บาทอ่ะ70-80 บาทเป็นเคสแบรนด์เลยนะก็ถือว่านี้เป็นจุดแข็งอย่างหนึ่งแล้วกันอุปกรณ์เสริมมันมีค่อนข้างเยอะนะครับฟิล์มกระจกอะไรพวกนี้ก็มีจำหน่ายเพียบไปหมดเลยแต่ถามว่า 10R เนี่ยซื้อมานะวันนี้ใช้ระยะยาวได้กี่ปีผมคิดว่า 1-2 ปีก็น่าจะ เริ่มแบบใช้งานไม่ได้แล้วเมมอาจจะเต็มบ้างแล้วอาจจะไปต่อใน iOS 18 ไม่ได้แล้วหรือเปล่านี่ก็ไม่แน่ใจแต่ว่า 17 ไปได้แน่นอนนะครับซื้อมาไงก็ได้อัพเหมือนเพื่อนๆแน่นอนทุกฟีเจอร์ใหม่ๆที่มีให้ใน iOS 17 เนี่ยอย่างพวก Standby Mode 10R ก็ใช้งานได้นะครับ Night Mode มันใช้งานได้หมดเลยนะครับ ก็เรื่องของการปรับแต่งหน้า Contact ต่างๆเช่นเวลาที่ มีคนโทรเข้ามาใช่ไหมแล้วเราอยากจะตั้งหน้าเขาให้มันเป็นรูปใส่รูปเข้าไปเสร็จปุ๊บทำมีโมจิทำอะไรอย่างเงี้ยทำได้นะครับ ตัว 10R อัพ iOS 17 เราก็ยังทำได้อยู่นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ iPhone XR สรุปอีกทีนึงเลยถ้าหาราคามือ 2 สภาพดีๆนะครับต่ำกว่าสัก 9,000 บาทสัก 8,000 ต้นๆถึง 8,000 กลางๆได้ก็แนะนำนะครับแต่ก็แนะนำจริงๆแนะนำเป็น128 กิกแล้วก็แนะนำว่าไปเปลี่ยนแบตเตอรี่ซะก็พอใช้งานได้อยู่ 1-2 ปีนะครับถือว่าคนที่อยากได้ iPhone ราคาไม่แพง ตัวนี้ X 10R มือ 2 เป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิวแล้วก็มาวิเคราะห์กันให้ฟังว่า 10R ในปี 2023 ยังคงน่าใช้งานอยู่หรือเปล่าก็ถือว่าน่าใช้งานนะถ้าหาได้ในราคาที่โอเคแล้วสภาพมันดีๆอยู่นะครับสงสัยอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับมือถือ iPhone รุ่นนี้คอมเมนต์ไว้ได้นะครับหรือว่าอยากให้เรา วิเคราะห์เรื่อง iPhone มือ 2 รุ่นไหน ก็คอมเมนต์ไว้ได้เช่นเดียวกันนะครับก่อนจากกันไปก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานของเราด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ